สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน โดยวันนี้นั้นมีประเด็นหลายต่อหลายเรื่องทั้งเรื่องการที่แฮชแท็กย้ายประเทศกันเถอะและก็ตอนนี้นั้นกลุ่มได้ทะลุครึ่งล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นก็ต้องจับตามองส่วนอานนท์โชเดอนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ใช่เดอดอกสะเดาแต่อย่างใดแล้วก็ไม่ใช่อานนท์นำพาแต่อย่างใดครับท่านแต่เป็นอานนท์นิด้าฝากกลุ่มย้ายประเทศกันเถอะเผยชีวิตในเมืองนอกทรมานเผยเคยเจอลูกบิดแช่แข็งเป็นพลเมืองชั้น2นะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ามันจะไปสู้รบปรบมืออะไรกับลูกบิดนี้ไม่แน่จริงอาจจะทำยากนะครับท่านผู้ชมโดยพลเมืองชั้น2หรือสมองชั้นต่ำนั้นก็ไม่ได้มีเขียนในข่าวอย่าไปพูดแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมมันไม่ดีส่วนเมื่อกี้ที่ยานไปเล็กน้อยถึงปานกลางนั้นเพราะว่ากำลังเลื่อนหาว่าจะพูดอะไรต่อส่วนอยากย้ายมาไหมตอนนี้ก็เป็นคำถามพุ่งพรวดมาในหัวกระบาลของไทยหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมโดยอยากย้ายมาไหมไม่ตกเทรนตอนนี้สถานทูตสวีเดนแล้วก็ออสเตรเลีย ยกเหตุผลหนุนย้ายประเทศนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยสวีเดนนั้นได้ชูจุดเด่น4ข้อส่วนขณะสิระเจนจาคะซัดพวกอยากย้ายประเทศคงได้ย้ายไปอยู่ในเรือนจำแทนเพราะสวีเดนไม่ต้อนรับคนโง่สงสัยสิระคงจะหมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับท่านผู้ชมจะทำอย่างไรดีเนี่ยโดยบอกว่าไม่ต้อนรับคนโง่ซะด้วยนั้น แล้วก็ยังพาดพิงทักษิณยิ่งลักษณ์อ้อนวอนกับไทยก็เป็นสิ่งที่ออกมาหิวแสงหาซีนไม่เว้นวายกันเลยทีเดียวสำหรับไอ้สสตัวนี้นั้นแล้วก็ซัดเดือดตอนนี้ดาราได้ออกมาคอเอากันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแล้วนะครับท่านผู้ชมและก็ตอนนี้ครูลูกกอล์ฟได้ซัดเดือดมีสติหยุดเชียร์รัฐบาลเหมือนติ่งยาปกป้องแบบไม่ลืมหูลืมตาส่วนมันคือแป้งเขย่าเก้าอี้ธรรมนัสพรหมพันธ์พรหมเผ่าลุ้นศาลชี้ชะตาอนาคตการเมืองก็เป็นสิ่งที่ออกจะมาแถลงเรียนไขเบื้องต้นครับท่านโดยมาเริ่มกันก่อนเลยตอนนี้จากอานนท์สักอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ช่างมันไปก่อนโดยผมนี่เข้าบ้านไขกุญแจไม่ได้เพราะอุณหภูมิติดลบ20เซลเซียส ตอนอยู่สหรัฐอเมริกาเคยถอดถุงมือออกแล้วไขกุญแจลูกบิดแล้วหลงลืมใส่ถุงมือก่อนจับลูกบิดประตูเลยทำให้มือติดลูกบิดประตูอันนี้มันเป็นเรื่องปกติคนเราเผลอกันได้เดี๋ยวก่อนครับท่านโดยคนเราเผลอกันได้นี้ไม่ใช่อะไรผมเคยไปอยู่อิหร่านแล้วก็ตุรกีอยู่ช่วงคุชยามในการเดินผู้ชมอุณหภูมิติดลบ36องศานั้นก็ยังไม่เคยประสบปัญหาว่าเอามือไปจับลูกบิดประตูแล้วมันจะเกาะติดเหมือนกับเราเอามือไปทาบกับน้ำแข็งแห้งนะครับท่านผู้ชมมันต้องมีอะไรลึกลับซับซ้อนกว่านั้นครับท่านโดยถ้าเกิดไม่นั้นจริงนั้นอาจจะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วก็ไอ้ตีบางตัวทะเลาะคนในครอบครัวเขาปิดล็อกลูกบิดประตูมันเอาขวานจามลูกบิดประตูบ้านมันเองจนพังยับไอ้ตีคนนั้นมันเอาแต่ใจตัวเองไร้วุฒิภาวะมีแต่อารมณ์และที่สำคัญมันทำลายบ้านเมืองและบ้านเมืองของตัวเองด้วยสิครับผมอาจจะโง่หลงลืมเผลอไผลอุ้ยทำไมมันพูดเรื่องจริงแบบนี้ได้เนี่ยผมไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้มีจริงๆโดยอานนท์บอกว่าผมอาจจะโง่มากไอ้ไม่ใช่ผมอาจจะโง่หลงลืมเผลอไผลไปบ้างโอ้โหมันพูดเรื่องจริงไว้แต่ผม ไม่ได้เลวระยำต่ำช้าก้าวร้าวจันไรทำลายบ้านเรือนตนเองใช้กำลังและอารมณ์เหมือนไอ้ตีคนนั้นจริงๆนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองว่าไอ้ตีคนนั้นนั้นจะใช่ใครบางคนหรือเปล่าโดยก็ได้มีออกมาจากใครบางตัวนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันบอกว่าตอนสมัยที่อยู่อเมริกานั้นเหมือนกับเป็นพลเมืองชั้น2ชั้น3ชั้น4แล้วก็ได้มีคนผิวดำตะโกนบอกว่าเป็นไอ้เจ๊กนะครับท่านผู้ชมอย่างงู้นอย่างนี้นั้นไอ้นี่ก็ตะโกนกลับออกไปบอกไม่ใช่เจ๊กเว้ยกูมาจากไทยแลนด์ก็เป็นที่จับตามองแล้วก็สวนเขาว่าเป็นคนสีผิวอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นั้นก็ต้องจับตามองโดยผมชอบประโยคนี้อย่างเหลือเกินทำไมพูดจริงเนี่ยผมอาจจะโง่มากเอ้ยไม่ใช่ผมอาจจะโง่หลงลืมเผลอไผลก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรแล้วโดยตอนนี้ลูกบิดประตูนั้นแม่มึงเอ้ยก็ทำมาเป็นเรื่อง แม่งทำมาเป็นเรื่องได้ส่วนตอนนี้ครูลูกกอล์ฟครับท่านได้ออกมาอธิบายทำไมต้องหยุดเชียร์รัฐบาลเหมือน FC เชียร์ศิลปินนะครับท่านผู้ชมเป็นการออกมาคอเอาแล้วก็มีดารานักแสดงหลายคนนั้นแห่เข้ามาคอมเมนต์อย่างชั่วนาตาปีโดยพิธีกรชื่อดังครูลูกกอล์ฟโพสต์อินสตาแกรมวิงวอนขอให้หยุดเชียร์รัฐบาลโง่ๆเอ้ยไม่ใช่ขอให้หยุดเชียร์รัฐบาลเหมือนแฟนคลับเชียร์ศิลปินแปลกใจทำไมคนมากมายปกป้องไม่ลืมหูลืมตาทั้งที่ได้ประโยชน์น้อยมาจากปัญหาเชิงโครงสร้างระบบที่พังอะไรต่างๆนานาสุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเสียงนี้มันเป็นเสียงอะไรวะเนี่ยโผล่ขึ้นมาอ๋อปิดเสียงไปเลยครับท่านโดยที่ได้ประโยชน์น้อยมากจากแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างระบบที่พังก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมดังนั้นตั้งสติค่ะเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามและรับข้อมูลจากฝ่ายที่เห็นต่างบ้างน่าจะดีนะคะจะอยู่ฝ่ายไหนถ้าอยากให้ประเทศดีขึ้นในหลายๆมิติกดดันให้ถูกคนค่ะแฮชแท็กความเห็นไม่ใช่ความจริงก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังโพสต์ขอข้อความย้ำในช่องคอมเมนต์นี่คือการวิงวอนขอร้องค่ะแฮชแท็กความเห็นไม่ใช่ความจริงหลังจากโพสต์อินสตาแกรม14 ชั่วโมงมีผู้ใช้งานอินสตาแกรมมากดถูกใจกว่า 1.68 แสนคนนอกจากนั้นยังมีคนในวงการบันเทิงเช่นดีเจดาด้าวลินดาดำรงผลที่เขียนข้อความสั้นๆว่าจริงมากๆนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าตอนนี้นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปท่ามกลางตอนนี้ทะลุครึ่งล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับกลุ่มย้ายประเทศกันเถอะนั้นก็อาจจะทำให้คนคนนี้เจ็บปวดเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านเพราะว่าที่ย้ายไปไม่ได้เพราะว่าภาษาอังกฤษนั้นได้แค่ yes no okay โดย yes เมียตอบ no อันนี้ก็อาจจะโอเค good night หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับข่าวเมื่อกี้ที่พูดไปแต่อย่างใดอันนี้เป็นเมื่อกี้เป็นประโยคบอกเล่านะครับท่านผู้ชมจะไปลอยเข้าหูใครนั้นก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆตอนนี้สิจ้ามาอีกแล้วซัดพวกอยากย้ายประเทศคงได้ย้ายไปอยู่เรือนจำแทนสวีเดนไม่รับคนโง่ก็เท่ากับว่าเป็นการปิดประตูแล้วสำหรับการที่จะไปเยี่ยมเยือนสวีเดนหรือเปล่านั้นเพราะว่าที่จะเป็นคนโง่หรือเปล่านั้นโดยคนโง่ที่ว่านี้เป็นใครนั้นผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านผู้ชมส่วนในสิจ้าซัดนักการเมืองบางกลุ่มปั่นกระแสย้ายประเทศโจมตีนายกโดยนายกที่ว่านี้ไม่ใช่ทักษิณชินวัตรหรือว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นนายกที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเหลือเกินตามที่ท่านหลายแถลงเรียนบอกออกมาหรือเปล่านั้นก็เป็นเรื่องจริงครับท่านพยายามเตือนแล้วอย่าให้ฝังชิปให้มาก สุดท้ายฝังไปฝังมาชิปเกิดหายนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปดีโดยย้ายประเทศโจมตีประยุทธ์แขวะขนาดแมวปูยังอ้อนวอนขอกลับประเทศชี้คงได้ย้ายจากบ้านไปเรือนจำแทนก็เป็นประสบการณ์จากผู้มีประสบการณ์ตรงหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ชื่นชอบพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวและพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นก็ได้บอกว่าเฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษกูยืนดีไหมวะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเอาว่าออกมาเป็นประมาณนี้ครับท่านก็เป็นการออกมาหิวแสงหาซีนอย่างชั่วนาตาปีไม่ตบไม่ตีจะไม่ดีขึ้นเลยหรือเปล่านั้นก็อาจจะใช่ โดยได้กล่าวถึง ชื่อกลุ่มว่าย้ายประเทศกันเถอะเรื่องนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลถ้ามีใครมีความสามารถพอที่จะไปทำมาหากินหาคู่ครองเป็นชาวต่างชาติหรือศึกษากฎหมายอย่างถูกต้องไม่ใช่ไปอย่างโรบินฮูดหลบๆซ่อนๆอะไรต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าประโยคบอกเล่าจะไปลอยเข้าหูใครนั้นก็ไม่แน่ใจโดยเล่นกับสากตีหัว เล่นกับอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้ก็มีภาพข้างหลัง ย้ายประเทศกันเถอะสร้างเมื่อ 1 พฤษภาคม 2021 สมาชิก 5.6 แสนคนตอนนี้ก็น่าจะทะลุ 6 แสนไปที่เรียบร้อยแล้วหัวข้อในกลุ่มทีมอเมริกาทีมแคนาดาทีมอังกฤษทีมออสเตรเลียทีมเยอรมันทีมเกาหลีทีมญี่ปุ่นทีมนิวซีแลนด์ทีมไต้หวันแล้วก็อีกทีมที่มาแรงก็คือตอนนี้ทีมสวีเดนนะครับท่านผู้ชมที่ออกมาเสนอ4ข้อว่าถ้าเกิดจะไปอยู่สวีเดนนั้นท่านอาจที่จะได้รับสิทธิอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยสวีเดน ชู4จุดแข็ง โดยจุดแข็งที่ว่านี้อย่าเพิ่งคิดไปอย่างอื่นแต่อย่างใดแต่สวีเดนอาจเป็นจุดหมายปลายทางที่ดีดังนี้อันนี้ออกมาจากสถานทูตประจำประเทศไทยของสวีเดนนะครับท่านผู้ชม1คือสิทธิและการคุ้มครองแรงงานที่เข้มแข็ง2ความเท่าเทียมกัน3เราให้คุณค่ากับนวัตกรรมแล้วก็4ระบบสวัสดิการของเราครอบคลุมทุกคนแต่ก็ไม่ได้มีบอกว่าห้ามคนที่โง่ไปนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดคนโง่ห้ามไปนั้นไอ้กลางมันก็อาจจะไม่ได้ไปหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจส่วนอีกตัวหนึ่งนั้นแม่มึงเอ้ยก็ไปทะเลาะกับประตูทะเลาะกับกอลูกบิดบอกว่าหนาวเหลือเกินเอามือไปจับแล้วก็บิดแล้วก็มือติดอ่ะอุ้ยโดยไม่ฉลาดจริงอาจจะทำยากก็เป็นสิ่งที่ออกมาแถลงเรียนไขเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนมันคือแป้งฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มแล้วมึงก็เงี่ยหูฟังไว้ด้วยตอนนี้โดยวันพรุ่งนี้อาจจะมีการลุ้นระทึกมันคือแป้งเขย่าเก้าอี้ธรรมนัสลุ้นศาลชี้ชะตาอนาคตทางการเมืองก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปโดยคำวินิจฉัยศาลที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งสอดคล้องกับจังหวะชีวิตทางการเมืองของธรรมนัสนะครับท่านผู้ซึ่งชอบกล้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยกล้วยมีท่าสังกะสีเยอะนะอย่าทำเป็นเล่นที่อยู่ในช่วงขาขึ้นถูกวางตัวเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐคนใหม่และถูกคาดหมายว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการในไม่ช้านี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากรัฐบาลของประยุทธ์ครับท่านมันคือแป้งส่วนไอ้พรรคแมงสาบก็มันคือวัตถุดิบก็ต้องติดตามต่อไปว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะมี เหตุอะไรหรือไม่อย่างไรนั้นแต่มีอยู่แล้วนั้นผมคิดว่าอยู่ในหัวอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่สามารถ เอ่ยออกไปได้ส่วนตอนนี้รัฐมนตรี ED ไม่ใช่ DE ซึ่งมาแทนใน B ไปเมื่อไม่นานมานี้หลังจากที่บีพุทธิพงศ์แล้วก็พร้อมกลุ่มแก๊งไอ้เทือกนั้นโดนเข้าไปในคุกชั่วคุช่วยยามออกมาก็เลยหมดสภาพไปนั้นโดยเอาแล้วรัฐมนตรี DS สั่งตรวจสอบกลุ่มย้ายประเทศเผยคนชังชาติหนีไปอยู่นอกยุแยงโดยก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมภาพหน้าเสือออกมาเป็นแบบนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรตอนนี้โดยวลีเด็ดไอ้ชังชาติไอ้ชังพ่อชังแม่มันนั้นก็ยังคงเอามาใช้ได้อย่าง ชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวพูดถึงไอ้ชังชาติก็ลืมไปเลยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวเรื่องการเลือกตั้งอย่างไรให้พ่ายแพ้นั้นมาชี้หน้าคนนู้นคนนี้ว่าเป็นคนชังชาติอะไรต่างๆนานานั้นก็ไม่ทราบว่ามันจะเป็นอย่างไรโดยถ้าเกิดเรื่องแพ้ขอให้บอกแต่เรื่องชนะนั้นทำอย่างไรก็ไม่เคยได้หรือเปล่าก็ต้องจับตามองหรือจะไม่จับตามองก็ได้เพราะว่าเป็นบุคคลนอกเรดาร์ครับท่าน โดยเมื่อกี้ผมที่ผมชะงักไปก่อนที่จะไปข้างหลังนี้กำลังนึกวลีหนึ่งอยู่อะไรวันเล่นกับหมาหมาเลียปากเล่นกับสากสากตีหัว ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยครับท่านที่เมื่อกี้นั้นหลุด นึกไม่ออกช้าไปเล็กน้อยถึงปานกลางส่วนอันนี้มาขยี้กันอีกรอบดร.อานนท์ฝากกลุ่มย้ายประเทศกันเถอะชีวิตเมืองนอกทรมานเคยเจอลูกบิดแช่แข็งโอ้อะไรของมึงวะเนี่ยก็ออกมาแบบนี้ครับท่านเคยเจอลูกบิดแช่แข็งนั้นก็ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรกับลูกบิด ก็ตัดสินกันเราเองนะครับท่านผู้ชมบอกว่ากำลังจะเปิดประตูแล้วลืมใส่ถุงมือมือไปติดกับลูกบิดอุ้ย ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรต่อไปดีครับท่านโดยพลเมืองชั้น2หรือสมองชั้นต่ำนั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะฮอตฮิตในทวิตเตอร์โดยไอ้นี้ก็ได้ออกมาแสดงความอะไรนี่โดยได้บอกตอนหนึ่งว่าวันหนึ่งเดินข้ามถนนคนดำตะโกนด่าผมว่าไอ้ควายไอ้ไม่ใช่ ชินกี้แปลว่าไอ้เจ๊กผมก็ตะโกนว่าเขากลับ I am Thai from Thailand I am not Chinese Blackie อ๋อกูเป็นคนไทยจากประเทศไทยไม่ใช่คนจีนหลอกนะไอ้จุดๆที่เป็นสีผิว ดำปีมันโกรธมากความรู้สึกคือโหคนดำเป็นพลเมืองชั้นสองของอเมริกันยังเหยียดและดูถูกเราแล้วเราเองเล่าจะเป็นพลเมืองชั้นไหนกันแน่ก็ไม่อาจจะแน่ใจได้สงสัยอาจจะเป็นเพราะมันตัวเดียวหรือเปล่านั้นก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดไม่ฝังชิปจริงนั้นทำไม่ได้หรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามอีกทีส่วนตอนนี้หลังจากคลัสเตอร์ทองหล่อตอนนี้เข้าไปสู่คลองเตยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นตอนนี้ประยุทธ์ก็ได้กลับมาแล้วก็รู้สึกว่าระบาดไป3วันแล้วแม่มึงเอ้ยเพิ่งจะมาบ้าบ้าบอคอแตกนะครับท่านผู้ชมเพิ่งจะมาตื่นเต้นตื่นตูมวูดไว้กระตู้วูก็ต้องติดตามต่อไปโดยมีคิวว่าจะฉีดวัคซีนให้กับชาวคลองเตยวันละพันกว่าคนนั้นก็ไม่ทราบว่าประชาชนหลายนั้นจะรีบด่วนตายกันไปก่อนหรือเปล่าเพราะว่ามันช้าเหลือเกินครับท่าน โดยตรวจด่วนหลังระบาดไป3วันขอบคุณที่ตื่นแล้วครับอ้าวตรวจเชิงลุกเร่งด่วนอันนี้ก็ออกมาจากเพจของศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ ค้ามไพบูลย์นั้นก็ได้แนะนำประยุทธ์ให้กินกาแฟโอวิวจะได้ฉลาดขึ้นใช่ไหมวะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะกินกาแฟแล้วจะเป็นอย่างไรหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองแต่ที่แน่ๆที่ลืมแถลงเรียนบอกไปว่าวันนี้หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมและอย่าลืมกดติดตามและพร้อมเปิดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนครับท่านโดยโควิดวันนี้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วโดยบวก 1,763 คนและเสียชีวิตเพิ่ม 27 รายข่าวเศร้าคนไทยตายเพราะโควิดทะลุ 303 วันนี้ตายเพิ่ม 27 ติดเชื้อใหม่ 1,763 ผู้ติดเชื้อสะสมตอนนี้ใกล้จะแสนเข้าไปทุกทีแล้วครับท่านแสนที่ว่านี้คือแสนสาหัสแต่สะสมอยู่ที่ 72,788 ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านอีกครั้งอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมด้วยนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางการย้ายประเทศกันเถอะตอนนี้ผมจะลองเข้าไปเช็คดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างมีประชาชนให้ความสนใจอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียวหรือเปล่าแล้วก็รัฐมนตรี DE ED หรือว่า E ดอกอะไรเปล่าต่างๆนานานี้ก็ออกมาบ้าๆบอๆคอแตกไม่เว้นวายโดยตอนนี้สมาชิกมีมาแล้ว 689,645 รายนะครับท่านผู้ชมและก็ปรากฏว่ามีโพลไปไหนดีแฮชแท็กไปที่ไหนก็ได้ที่ดีกว่านี้โอ้อันดับ1แล้วก็ที่2มาเป็นทีมแคนาดารองลงมาทีมออสเตรเลียอเมริกาเกาหลีอังกฤษไต้หวัน เยอรมันเนเธอร์แลนด์ฟินแลนด์สวิตโอเยอะครับท่านแต่ประเทศที่ว่านี้ไม่มีประเทศไทยอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันโดยเขาก็ถามว่าไปไหนดีแต่ขอปิดไอ้นั่นไว้ก่อนก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะไปไหนดีหรือจะไม่ไปไหนดีนั้นไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจคือสวีเดนไม่รับคนโง่จริงหรือไม่นั้นก็ต้องโทรไปถามไอ้สีจ้าดูนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สิระกับพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นลืมไปเลยจะมีโอกาสได้ไปไหมวะเนี่ย This is a chair this is a book This is a book That is a ruler Hey time do will yes no okay thank you sit down please ก็อาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านั้นก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวท่ามกลางประชาชนทั้งหลายบอกว่าถ้าเกิดจะเติบโตในประเทศนี้นั้นเรียนจบมาเก่งแค่ไหนถ้าเกิดสมมติไม่มีเส้นไม่มีสายนั้นท่านก็อาจจะเป็นได้แค่พลเมืองชั้น อาจจะต่ำกว่าชั้น2ครับท่านอาจจะอยู่ที่ชั้น3ชั้น4เลยก็ว่าได้โดยบางคนก็บอกว่าเป็นพลเมืองชั้น2ที่ประเทศอื่นยังดีกว่าเป็นพลเมืองชั้น2หรือว่าต่ำชั้นกว่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้โดย Twitter และในโซเชียลออนไลน์บอกมาแบบนี้ผมก็อยากจะเดินไปบอกเขาอีกแล้วแต่ว่าเมื่อยเกินไปครับท่านก็สรุปคือไม่เดินดีกว่าส่วนตอนนี้อานนท์ก็กลับมาอีกแล้วไอ้ศักดิ์วรวิทย์อะไรเมื่อกี้มันอุ้ยอานนท์ที่ทะเลาะกับลูกบิดประตูนั้นได้ออกมาบอกว่าน่าสงสารคุณจอมเพชรประดับในต่างแดนลำบากต้องขับแท็กซี่ต้องขายกล้วยทอดกล้วยแขกแล้วมึงมาเสือกอะไรกับเขาวะ มันก็ยังไม่มีว่ะ ต้องขายกล้วยแขกเพื่อยังชีพเป็นความเป็นอยู่ที่อยู่ยากลำบากครับว่าแต่ว่าทำไมท่อน้ำเลี้ยงขาดตอนเสร็จนานาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลจอมเพชรประดับก่อนย้ายประเทศออกก็เป็นภาพแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรเสือกกับเขาไปทั่วหรือเปล่าตามที่ประชาชนร้องเรียนมานั้นผมก็ไม่อาจทราบได้แต่ที่ทราบแน่ๆอาชีพที่เขาทำนั้นสุจริตแล้วก็เขาคงไม่ได้ไปโดนใครในประเทศอเมริกานั้นบอกว่าเฮ้ยมึงเอามือออกจากลูกบิดใช่ไหมวะก็ไม่แน่ใจอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ใจนั้นมันทะเลาะกับลูกบิดครับท่านถ้าเกิดสมมติไปเขียน search ใน Google หรือว่าใน Facebook ว่าอานนท์แล้วก็ลูกบิดประตูนั้นก็จะมีขึ้นมาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเขียนว่าอานนท์แล้วก็ลอลิง ลูกบิดประตูก็ตามหลังมานะครับท่านผู้ชมเป็นไวรัลอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวว่า มึงมีปัญหากับลูกบิดครับท่านโดยปรากฏการณ์อันนี้มาก่อนกาลเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ผมไม่เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อนก็ต้องติดตามต่อไปท่ามกลางสถานการณ์ของดารานักร้องที่ออกมาคอเอานั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดโดยตอนนี้มีการล่ารายชื่อขับไล่ประยุทธ์อีกแล้วในทาง change.org นั้นแต่ว่าในการขับไล่ประยุทธ์นั้นคงจะไม่ได้รับความสนใจเท่าไหร่ครับท่านเพราะประชาชนหลายนั้นถ้าเกิดขับไล่ประยุทธ์นี้อาจจะต้องลงถนนผมก็อยากจะเดินไปบอกเขาอีกแล้วแต่สรุปคือไม่ไปแล้วว่ะเมื่อยโดยอาจจะไปสนับสนุนร่วมด้วยหรือเปล่าก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงข้างต้นให้ประชาชนหลายได้รับทราบกันครับท่านผู้ฟังที่เคารพขณะนี้ท่านกำลังฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครหรือเปล่านั้นก็ไม่ใช่จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน ทะเลาะกับลูกบิด เพิ่งเคยเจอ